Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อ นางร้าย ผู้หญิงที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิตตั้งแต่เธอนั้นยังเรียนอยู่มัธยมปลายอย่าง แขวลัยทิสานาถ ศรศึกเธอทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น งานก่อสร้างขนอิฐปูน หรือพนักงานเสิร์ฟอาหาร แขต้องทำทุกๆอย่างเพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดู พันนีนุสรา ประวรรณาแม่ของเขานั่นเองที่ตอนนี้ติดการพนันอย่างหนัก และน้องอีกทั้งสามคือ ปรางทิพย์ริยยารัตน์ วัดโรจน์สิริชมจันทร์ชนัญญา พงนาค และวันเนานวาไฟบูลย์ วุฒินานนท์ซึ่งน้องทั้งสามนี้พันนีทั้งรักทั้งดูแลเอาใจใส่มาก ผิดกับแขที่มักจะโดนแม่ดุด่า และตีเธออยู่เสมอ แต่แขนั้นก็ยังมีพ่ออย่าง เขมทัศพงศ์ พงสุขและพ่อขี้เหล่าที่ได้คอยช่วยเหลือเธอเสมอมาวันหนึ่งหลังจากที่เธอนั้นเสร็จจากงานก่อสร้าง เธอก็ได้รีบไปเสิร์ฟอาหารต่อ ในระหว่างทางนั้นเธอถูกคนงานก่อสร้างตามมาดักเธอเพื่อจะฉุดข่มขืน แต่โชคดีที่มี อนุวดีแม็กกี้ อาภา และเกตวดีนันทนา บุญหลงสองแม่ลูกผ่านมาเห็นเข้าจึงได้ช่วยแล้วไปส่งที่งานเลี้ยง อนุวดี และเกตวดีรู้สึกว่าถูกชะตากับแขวลัย และสงสารที่เธอนั้นต้องทำงานหนักเพื่อครอบครัว ภายในงานเลี้ยงอนุวดีได้ขึ้นโชว์บนเวที จนไปเข้าตาโปรดิวเซอร์ และผู้จัดละครอย่าง น้อยปีเตอร์ มะอายอก และเกรุงลาวัน โตนะหงสาพวกเขาได้ทาบทามเพื่อที่จะให้เธอนั้นไปแคสบทละครทันที อนุวดีดีใจมากกอไม้ยมนกเพราะเธอนั้นจะได้ทำตามความฝันสักที เธอยังขอให้แขวลัยไปแคสงานด้วยกัน แขวลัยนั้นรู้ว่าอนุวดีอยากจะได้บทนางเอก เธอจึงได้หลีกทาง และไปแคสบทนางร้ายแทน ผู้จัดได้เสียดายความสวยของแขวลัย แต่ก็ตัดสินใจให้แขวลัยรับบทนางร้าย และให้อนุวดีเป็นนางเอก และเรื่องแรกของทั้งสองนั้นก็ดังเป็นพลุแตกฉายาของแขวลัยคือ นางร้ายสวยหมายเลขหนึ่ง แขวลัย และอนุวดีมักที่จะได้แสดงละครร่วมกันอยู่หลายเรื่องจนเป็นที่อิจฉาของเหล่านางเอก และนางร้ายในวงการ โดยเฉพาะ ภักสุดาสุภาพร มลิศรที่กำลังจะหมายปองพระเอกหนุ่มรูปหล่อดีกรีเรียงนอกอย่างภวาภพกิตดก้อง ขำกฤษลูกชายของ วิชาญอธิวัฒน์สอนทวง นอ อยุธยา และเกษีสุปราณี เจริญผลเจ้าของบริษัทชื่อดังที่ใหญ่ที่สุดในวงการ ที่แขวลัยและอนุวดีนั้นได้เซ็นสัญญาด้วย และผู้แข่งของอนุวดีนั้นก็คือภัคสุดานางเอกจอมวิงหลายๆเรื่อง ซึ่งแขวลัยนั้นแม้ว่าจะบทจะเป็นนางร้ายแต่ก็กลับกลายเป็นว่าสวยกว่านางเอกเสียอีกอย่างภวาภพได้แสดงบทรักกับแขวลัยในเรื่องทำให้ภัคสุดานั้นเกลียดทั้งแขวลัยและอนุวดีอย่างมาก การทำงานในกองทำให้แขวลัยและภวาภพเริ่มสนิทกันมากขึ้น น้อยได้เตือนแขวลัยว่าอย่าเข้าใกล้ภวาภพมากนัก เพราะวิชาญและเกสีไม่ค่อยชอบลูกสะใภ้ที่เป็นนางร้าย ภัคสุดาพยายามที่จะเป่าหูวิชาญและเกสีเรื่องแขวลัยและภวาภพให้ฟังอยู่บ่อยๆทำให้ทั้งคู่นั้นกีดกันอย่างสุดความสามารถ เพราะว่าที่สะใภ้บ้านนี้ต้องเป็นลดาวัลย์อนิสา นูกราฮาเท่านั้นภวาภพและลดาวัลย์ไม่ได้ชอบกันเลย และทุกครั้งที่แขวลัยนั้นโดนพ่อแม่ของภวาภพประณามว่าต่ำต้อยภวาภพก็จะออกมาปกป้องทำให้พ่อแม่ของเขาไม่พอใจอย่างมาก พร้อมขู่ว่าถ้ายังไม่เลิกคบกัน พวกเขาจะยกเลิกงานละครที่แขวลัยเล่นทั้งหมดพร้อมทีมงานก็จะโดนถอดออกอีกด้วย แขวลัยยอมที่จะทำตามทุกอย่าง และเธอขอร้องภวาภพนั้นเลิกยุ่งกับเธอ แต่ภวาภพนั้นก็ไม่สนใจคำขอร้องนั้น วิชาญและเกสีรู้ว่าภวาภพไม่ยอมแน่ๆจึงได้ส่งภวาภพไปเรียนที่เมืองนอก พร้อมส่งลดาวัลย์ไปประกบลูกชายด้วย แขวลัยโดนพ่อแม่ของภวาภพเรียกตัวไปพบโดยใช้แผนอ้อนวอนขอร้องให้เห็นแก่อนาคตที่ดีของภวาภพ เพราะภวาภพนั้นมีคู่มั่นหมายที่เหมาะสมกันแล้ว และทั้งสองนั้นก็กำลังจะแต่งงานกัน แขวลัยเสียใจมากเธอจึงได้ยอมถอยออกมาจากภวาภพ การใช้ชีวิตของนางร้ายในละครอย่าง แขวลัยนั่นจะเป็นอย่างไรต่อไป ความรักของภวาภพและแขวลัยจะสมหวัง หรือไม่ ความดีในชีวิตจริงของเธอจะเอาชนะใจของพ่อแม่ภวาภพได้ หรือเปล่า ติดตามชั่วโมงละครเรื่อง นางร้าย